อลังการงานงอก
ถึงจะทานได้ก็แบบไม่ได้
ไม่จะทานสุกวะเนี่ย หมดแล้ว
เนี่ยทางโน้นต้องใส่ฟืนแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่ได้
พบกันในช่อง Tam_Rack อีกแล้วนะครับ มารอติดตามชมกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำอะไรกัน แต่ก่อนอื่นเราจับไก่กันก่อนดีกว่า
มันเชื่องอย่างพี่
มันลูกเจี๊ยบป่ะวะเนี่ยมันตัวเล็กจังวะ
จะกล้ากินไหมเนี่ยเชื่องอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงต่อหน่อยให้เป็นตัวใหญ่ๆ
เนี่ยข้าวกินจะหมดชามแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ย
<laughs> โหขวาคอเลยเว้ย
กินจะหมดชามแล้ว
ไหนเอาปีนะ
แตกป่ะ
ไม่แตกต้องใส่น้ำ
ไม่แตกเลย
เอาน้ำใส่
ไก่หมุนไก่หมุน
มันใช่ตัวที่เราจับเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่พี่
ใช่นะมันตัวใหญ่อย่างวะ
มันโตไงมันโตขึ้นไง
มันโตขึ้นนะ
อบฟางกันเลย อลังการครับ อลังการงานงอก
ถึงจะทานได้ถ้าแดดไม่ได้
ฝาปิดฝาปิด
อดีตเอง
มันเดินผ่านหน้ากล้องทำไมเนี่ย
เราไม่มีฟางนะครับ
โตนะ
เราใช้หญ้า หญ้า
แต่ย่าหน่อย
เราจะใช้หญ้าคนละหญ้าใช่ไหม
ต้องหาฟืนเพราะไม่สุกหรอกขนาดนี้
มีเบอร์รถดับเพลิงแล้วใช่ป่ะ
ไม่ได้ทานสุกวะเนี่ย หมดละ
เนี่ยทางโน้นต้องใส่ฟืนแล้ว
โอ้โหเข้าไม่ได้
ร้อน
นี่เรากำลังทำอาหารเรื่อง ทำความสะอาดบ้าน
แม็ก แล้วก็เพื่อความทำ จะเอา เม็ดอันนี้มาเลย อยู่ เมื่อไหร่เงินใส่ขวดอยู่ดีๆก็ประดิษฐ์
อืม
ประดิษฐ์เงินขึ้นมาให้เอง ประดิษฐ์เป็นรถอ่ะ
โอ้โหมันมากับไหม้นะ
มันไหม้นอกไงมันร้อนจัด
ถังมันไม่ปล่อยมันแล้ว
ไม่ใช่อยู่ดีๆเรา
มันไม่รู้ไปไข่ตรงไหน2 วันแล้วหาไข่ไม่เจอ
ก่อนนั่งไป
เฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังร้องอยู่เลยวะ
ฮะ
นั่นน่ะ
คนละตัว
อ๋อคนละตัวนะ
โอ้โห
กิน
สุกไหม
ดำ
ดำปีเลย
ไม่ได้ไก่ ว่าไก่อ่ะมันแค่ระเบิดเฉยๆไก่ แต่มันระเบิด
ผลงานครับเรียบร้อยครับหนังไหม้หมดเลย
แทนที่จะกินหนังอร่อยอร่อยหมดเลย เต็มเดี๋ยวล้นโถเว้ย
เรือดำน้ำ ก็ไป
เนื้อขาวจั๊วะ
อืมอย่างอื่นไม่สน
ว้ายเย็นจัง
ตลาดมันหายร้อนนี่
สลัดก็ไม่หายร้อน <laughs> สลัดก็ร้อนเหมือนเดิม
มันเย็น
จับปูเลยจับปูเลย
มันเย็นจับไม่ได้ดิเว้ย
แล้วที่หนีบเนี่ย
อย่างนี้เลย ทาน อยู่ เป็นขึ้น
เปล่า
ไม่สุก
ลุงแม็กเอา
นะแบะย่างเลยอะ
ลุงแม็กเอาเตาเล็กแม่ตรงนั้นน่ะนี่ถ่านใส่เตาเล็กมาตั้งตรงนี้เลยไปหนีบถ่านในเตาใส่มา ย่างทีละอันละอันก่อนเดี๋ยวข้าวต้มแม่กระสุกมันจะใช้ได้ย่างทีละ
เฮ้ย
กินทีละน้อย
เจอเรือ
ภารกิจวันนี้ไม่ประสบผลสำเร็จครับ ไก่ยังไม่สุก แต่
มันไหม้ก่อน
หนังด้านนอกไหม้เกรียมเลย อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ ปี๊บเรามันรั่วนะ ทำให้ควันความร้อนเข้าไปได้ง่าย หรือไม่ก็ ไฟเราแรงไป แป๊บเดียวนะไม่ถึง
ไม่ถึง10 นาที
ไฟมันโหมเลย
10 นาที ไฟแรงจัด
สุดท้ายเราต้องมาย่างนะ นี่ฟางข้างนอกนี่ โอ้โห เดี๋ยวพี่ให้ดูอีกทาง
สุดยอดเยี่ยม
จะรู้เลย นี่ไก่ชาโคครับ
ไข่นิโกไก่นิโก
เอาละ
ไก่มือของจริงทีนี้
นะ ให้ยายไปนั่งเขาอยู่บนเขา ตอนเช้าพี่ยังไม่เจอเลย ตอนที่บังกลับมาแล้วบังมา บังเกอร์
เต็มแล้ว มันเดินวน
เออ ไม่เอาไป
เดี๋ยวก็ละลายสิพ่อ
บอหรอกไม่โดน
ไม่โดนเลยนะโอ้โห มันเตี้ยไปมันสูง
กินเสือป่ะกินเรื่องหมดเลย เอาไหน
เฮ้ย กินยายัง เสือก
เดินมาไงเนี่ย เดินกลับแล้ว ไม่มีนั่นเหรอ
ครับสำหรับคลิปนี้เราทำเมนู
ไก่อบฟาง
ไก่อบฟาง ซึ่งไม่มีฟางก็ใช้หญ้าแล้วก็ต้นไม้แถวบ้านที่หาได้นะครับ
ย่า
ก็ปรากฏว่า
เฟล
ไม่ประสบความสำเร็จครับเนื่องจากว่าไฟมันร้อนไป ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ หนังจะไหม้ครับหนังจะไหม้ก่อนเลยแล้วข้างในไม่สุก เราเลยต้องเปลี่ยนแผนครับวันนี้มี2เมนูเลยไก่อบฟางกับไก่ย่างครับ
ย่า
เราย่างเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ Tam_Rack ของเราสองคนด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปเพี้ยนๆต่อไป <laughs> ในคลิปนี้ขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับ